Fifteen sixteen seventeen โจโจโจผมชื่อเอก ไม่ไม่ชื่อเอก มีดีกรีดีๆต้องคิดดีทำดีผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนรุ่นใหม่ ผมไม่ชอบให้ใคร มันดูถูกผม ผมเป็นคนเต็มที่ทุ่มเทอย่างดีให้ให้เข้าเกมดีๆได้ไหมเนี่ยฮะกระตุกชิบเป่งเลย เป็นศิลปินดีๆโอ เคทุกคน เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเกมตอนนี้อะไรขาด นกกระจอกเทศ กำลังรำแพรนกันอยู่ ตัวนี้ทำท่าเหมือนจะง่วงๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งกำลังกางปีกอย่างสง่างาม โดยข้างๆนั้นมีกองอุนจิกองอยู่หนึ่งกอง ดูแล้วไม่งามตายิ่งนัก หวัดดีเน็ตๆด้วยนะหวัดดีวินัสด้วยหวัดดีนะผม หวัดดีวอเตอร์เมลอนด้วยโอ้โหทำไมมันชื่อภาษาไทยวะโคตรเท่ โอเคตอนนี้เราทำการ อ่า ขยับขยายพื้นที่ส่วนนี้นิดนึงนะผมผมเพิ่งมานั่งดูอ่ะมันมีข้อมูลเกี่ยวกับ ค่า ความ reduce negative area อยู่นะผมคือเราสามารถ reduce negative area ได้โดยการพยายามให้การขยับขยายของมันเนี่ยกว้างขึ้นนิดนึงนะครับผมทางเราจะทำการเริ่มการขยายพื้นที่กันนะจ๊ะ แบบ อ่ะ โอเค เราจะไปกันอย่างนี้แหละนะครับผม ไป จริงๆแล้วเราควรจะเพิ่มความกว้างให้มันอีกนะเอาไปไกลๆเลยก็ได้ นะผม ถึงปะวะผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่าระยะมันถึงเปล่า เอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพิ่งดู part แรกจบเมื่อกี้เองจริงด้วยยินดีด้วย สวัสดีคุณฟ้าด้วยนะครับ Welcome Welcome to Area ไป โอเค ขยับขยาย จะได้มีที่กว้างๆนะผม จะได้ไม่แบบแออัดยัดเยียดจนเกินไป อุ้ยกดผิดขอโทษ มันหมุนได้ปะ หมุนได้นี่เนอะใช่ไหมเออ เอาแบบไม่ให้ใกล้คนดูเกินไปนะผม นี่ประมาณนี้แล้วกัน หันหน้าเข้าหากัน ส่วนอันนี้ อันนี้สามารถนะผมสามารถไว้นี้ได้ อ๋ออันนี้ผาดนะครับลบผาดก่อน เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะรันผาดใหม่นะครับผมผาดเก่าผมจะเอาออกนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รันผาดด้วยตัวเอง ผมมัวแต่ดูไม่ได้เขียนอะไรเลยสวัสดีไตเติ้ลด้วยครับ กาชาตัวตกไม่ตาสวัสดีเลิฟซีบีด้วยนะครับผมสวัสดีคุณฟ้าสวัสดีวัฒนสวัสดีคุณชายอีกครั้งด้วยนะผมยับทุกคนสู่รายการเสวชันนะผมอยู่ผมนายปรินอยู่เกมที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ อ่า Planet Zoo นะผม ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะผมตอนนี้ stream กำลังเริ่มขึ้นนะผมใครที่กำลัง คิดอยู่ว่าจะ ไปหาอะไรกินก่อนก็สามารถนะครับผมสามารถจริงๆฮะ เฮ้ยทางแบบนี้ก็สวยดีนะ มันดูแบบ ทางมันแบบนี้ดีอะ ดูดิ มันดูแบบเหมือนเป็นทางเดินจริงๆอะ เนี่ยครับผมทางเดินจริงจะเป็นประมาณนี้เว้ยมันจะไม่เหมือนกับทางเดินที่พวกเราแบบ คาดฝันกันว่าแบบเออมันจะแบบสวยงามอะไรอย่างงี้ไม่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 ของจริงไม่ใช่อย่างนั้น โอเค everything is gonna be okay ตอนนี้ จริงๆแล้วผมอยากจะขยายพื้นที่หลายๆอย่างเพิ่มนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเรายังทำอะไรไม่ค่อยได้เนื่องจากกระตังเราค่อนข้างน้อยนะผม อืม building ส่วนนี้คืออะไรอ่ะ negative area negative area จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคนนะผม โอเค ภายนี้เราจะได้ตู้สัตว์เลี้ยงใช่ไหมนั่นสิผมอยากได้ตู้สัตว์เลี้ยงมากๆเว้ยเพราะว่ามันเป็นแหล่งหาเงินที่ดีที่สุดของเราตอนนี้ครับผมมิตรฟังงานสวัสดีอรชุนด้วยนะฮะ Twitch จะได้เป็นแดนเปลี่ยวร้างอีกหรือเปล่าไม่สวัสดีนาวดิสเดย์นะครับผมสวัสดี เอ เอส แอล เอส ด้วยนะผมเข้ามาแล้วนั่งรอกันก่อนนะจ๊ะ โอเคผมขอเริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับ มา ขั้นแรกสุดเลยเนี่ยผมอยากจะดูว่าผมสามารถสร้างตู้ ตู้เลี้ยงสัตว์ได้หรือยัง อืม ดูจากทรงเหมือนจะยังนะครับถ้าในเมื่อนั้นยังแล้วเราก็เราขอไปดูเรื่องระบบ นี่ น่าจะอยู่แถวๆนี้ อยู่ในประเภทกรงบูปินนะผมเดี๋ยวรอเขาวิจัยเสร็จ research เสร็จแล้วก็ได้พบเจอสิ่งที่เราต้องการอย่างแน่นอนฮะ ตอนนี้รายได้เราคงติดลบเรื่อยๆนะผมไม่เคยมีติดบวกเลย น้ำตาจีไหลก่อนร้องไห้แบบ ขายได้ตังสองร้อยนะ จาก save อื่น เราสามารถขายสัตว์ save อื่นมาจุนเจือได้ป่ะเนี่ย เออใช่ทุกคนผมลืมรู้เรื่องนี้เลย ลงรั้วนะครับเราต้องคอยตรวจมันเช็คประสิทธิภาพดีๆนะผมไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอาการรั้วแตกนะฮะ บอกเลยอิบอาย นี่คือฝูงนกกระจอกเทศวิ่งกันอย่างสบายใจนะผมทุกอย่างโอเคค่าความสัมพันธ์ความชอบความอะไรแจ่มว้าว แต่ค่า status โคตรต่ำครับผม นี่อัตราการเกิดลูก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายีนที่ออกมาไม่ใช่ยีนดีนะครับ ขายดูซี่ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งขาย เออแต่โบนัสไม่มีค่าเป็นค่ากลางนะผมเพราะว่าทางเนี้ยตัวเนี้ยทางค่าของคุณของตัวอลิเนี่ย ทุกอย่างโอเค status โอเคนะผมส่วนฝั่งเนี้ยฝั่งอดัญญาเนี่ยอดัญญาเขามีปัญหาเรื่องการสืบพันธุ์นะผมก็เลยไม่อัตราการสืบพันธุ์ลดลงกว่าปกตินะครับ เรามาดูเจ้าตัวหมูกันดีกว่า หมูป่าเรายังไงบ้าง ดูซิลูก เฮ้ย หมูป่า ตัวเล็กนี่ ไอตัวเล็กออกมาแล้วทุกคน ไอตัวเล็ก โอ้แต่มืดไปหน่อยว่ะ มืดแล้วกลัวชิบเป่งเลย อยากเพิ่มไฟชิบเป่งเลยครับ น่ารักปะ อันนะ เฮ้ย ตอนนี้ตังเรายังเหลือว่าเราสามารถสร้างสัตว์เพิ่มได้ปะ ไป Animal Training เดี๋ยว ขอสัตว์หนึ่งตัว ขอแบบรวดเร็วนะครับ เงินเหลือแค่หกพันเราจะสร้างสัตว์ได้ไม่เยอะ อยากได้ตัวน้องอ่ะ ไอ้น้องกระจงอ่ะ ชื่ออะไรนะ ไอเนี่ยอาดาวากอ่ะ มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด Google แบบ อาดาวาก มันอ่านว่าอะไรวะ A A A R D V A R K อ่านว่า R R Aardvark Aardvark เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับ หืม เป็นสัตว์ที่เป็นตระกูลฟอสซิลเหรอ สัตว์ตระกูลเดียวกับตัวกินมดครับ อืม น่าสนใจผมอยากเลี้ยงน้องอะ เราจะปรับสปีชีส์ก่อนนะผม เราจะปรับที่เป็น Aardvark นะครับ โดยใช้เน้นราคาเป็นหลักนะผม ขอไม่แพง stream กระตุกปะครับ รู้สึกว่าเหมือนมัน มัน มันแจ้งเตือนผมว่า stream กระตุกนะ กระตุกไหม ถ้ากระตุกบอกผมนะครับ บอกผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ รีเน็ตไม่ได้ <laughs> เหมือน armadillo ปะ armadillo ใช้คล้ายๆกัน แต่ armadillo จะมีเปลือกแข็งใช่ไหม ตัวนี้จะไม่มีฮะ แพงจังเลยอะ เวลาปล่อยได้ใบไม้เยอะมาก จริงเหรอ ตัวนี้เหรอ สวัสดีคุณชาโดวูฟด้วยสวัสดีคุณริวนะครับ สวัสดีคุณลูกปัดด้วยครับ จับหมูป่ามากินใจร้ายโคตร ซัดคนเลี้ยงสัตว์ <laughs> อะไรคืออะไรคือต่อยคนเลี้ยงสัตว์โลวะนะแพนด้าแดง แพนด้าแดง แพนด้าแดงไปดูมาแล้ว ยาก ค่อนข้างเลี้ยงยาก โอเค ตัวนี้นะผม อายุเฉลี่ยว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ปี มีสองตัวให้เลือกก็คือตัวเมียเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแพงมากๆเลย แต่ผมอยากได้อะ ผมจะเอาอะ ถ้าอย่างนั้นเราใช้เงินใบไม้ซื้อ จะได้ประหยัดตังค์เงินจริงๆ เลยเราค่อยหาเงินใบไม้มาโปะคืนนะผม อืม ขั้นแรกเราซื้อตัว ตัวผู้ก่อน ขอดูตัวผู้ก่อน ตัวผู้แต่แต่โคตรห่วยแตกทั้งคู่เลยครับผม ตัวเมียโอเค ตัวเมีย status โอเคเลยครับ พอใช้งานได้ เราซื้อตัวเมียนะครับผม เสร็จแล้วเราซื้อตัวผู้อีกหนึ่งตัว ขอหาตัวผู้ก่อนนะผม ขอตัวผู้ที่แบบแจ่มๆนิดนึงนะครับ อ่ะ มา ตัวผู้ที่แจ่มๆจะมี เท่านี้ด้วยกัน อายุไขไม่ค่อยมี ความต้านทานโรคต่ำมากครับผม ต้านทานโรคต่ำเนี่ยอันตรายมากนะครับ มีโอกาสที่อายุจะสั้นนะครับผม ตัวนี้กับตัวนี้ราคาห่างกันไม่มากนะครับผม เราเอาตัวไหนดีครับ ตัวนี้เด็กกว่า ตัวนี้ สองจุดเก้า เยีย ตัวนี้ สิบสาม เยีย แล้วผม เอาตัวนี้ฮะ สองสองห้า ตัวผู้สองตัว ตัวเมียหนึ่ง เอ้ย ตัวผู้หนึ่ง ตัวผู้หนึ่งตัว โอเค ซื้อเรียบร้อย ต่อไปทำกรงให้น้องกัน รายได้หาย หายสิครับ เหลืออะไรอ่ะ มา ตรงไหนดีที่เราจะให้น้องเข้าไปได้ เอ้ย ผมลืมดูข้อมูล ผมขอโทษ ไปดูก่อน อ่า น้องชื่ออะไรนะ นี่ น้องเป็นตัวนี้นะผม ความกว้างของสถานที่ สามร้อยคูณสามร้อย เอ้ย สามร้อยสามสิบ เมตร คูณสามร้อยเหรอ อุณหภูมิ สิบหกถึงสี่สิบสอง เกรดกรงแค่สองนะผม ความสูงแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ความสูงน้อยมากเลย การเลี้ยงดู หนึ่งถึงสอง ตัว ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งนะผม อ๋อ เป็นสัตว์ประเภทขี้อายกับมนุษย์นะครับ แขกสามารถเข้าไปหาน้องได้ เล่นกับน้องได้นะผม อืม อายุโดยเฉลี่ยอยู่วันที่สองปีครับผม อืมฮึ การเลี้ยงดูค่อนข้างง่ายครับ ที่เหลือไม่มีนะผม มา เริ่มกัน ความกว้างกรงแค่สองร้อยใช่ไหม งั้นเราเป็นกรงเล็กเลยละกันนะผม เอาเป็น กรงเกรดสอง เอากรงนี่ก็ได้ผม กรงง่ายๆ ความสูง อ่า ความสูง นี่ความกว้าง High Mode ไม่ใช่ว่ะ ความยาว ความยาวสักสิบเมตร โอเค ส่วนความสูงเราค่อยไปปรับทีหลังนะผม ลื่นนะ ขอบคุณมากครับ ซื้อจระเข้มางาบมาดูเล่นได้ไหม โคตรร้ายกาจ โอเค เราจะเอาตรงนี้ละกันนะผม เราจะให้กรงน้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆคนมากที่สุดนะผม เอาแบบว่าใกล้มาก ใกล้แบบชนิดที่ว่าแบบ โอ้ เข้ามาถึงเจอน้องเลย อะไรอย่างนี้นะผม เอางั้นเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เปิดกริดนะ แล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างว่ากันนะผม แต่น้องบอกว่าน้องเป็นประเภทไอ้นี่คนดูนะผม ค่อนข้างกลัวคนดูนิดหน่อย ออกแนวทางเขินมากกว่าครับ นี่ไง อย่างที่คิดเลย ให้ตายเถอะ ไม่เคยจะตรงกันหรอกนะ ไม่เป็นไร ว้าว กำ ปึ๊บ โอเค มูฟนิดนึงลูก ข้อกระโดด ฮึบ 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 โอเค เราจะ เราปักอย่างนี้แล้วกันนะผม เราค่อยๆดึงเอา นี่ เดี๋ยวนี้ฉลาด เดี๋ยวนี้ฉลาดแล้ว เดี๋ยวนี้ genius แล้วฮะ เมื่อก่อนไม่ค่อย genius เดี๋ยวนี้ genius แล้ว รู้วิธีการปรับ รู้วิธีอะไรละ อ่า เนียมน้อย ถ้าน้องซื้ออายต้องใช้กระจกมองด้าน ด้านเดียวไหมครับ ฮะ น้องขี้อายใช้กระจกมองด้านเดียวไหม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอยากให้คนดูอ่ะ เข้าไปหาน้องได้ด้วยซ้ำนะครับ อืม เราลดขนาดกรงดูไหม ความสูงแค่ ศูนย์จุดห้า เองนะผม เราลดขนาดกรงครับ กรงสักหนึ่งเมตรพอ กรงเตี้ยมากนะผม เสร็จแล้วให้ นี่ Glass Halibate Gate เหรอ อันไหนคือประตูที่ทำให้คนดูเข้าไปดูได้นะ มีปะ หรือยังไม่มี สงสัยจะไม่มีว่ะ แย่ละ ไม่เป็นไร นะครับ อันนี้ทางเข้าของพนักงาน ผมอยากได้ทางเข้าพนักงานที่แบบสามารถที่จะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือน เหมือนอะไรหายไปปะวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่หาย ไม่หาย เอาทาง ทางด้านหลังละกันนะครับ อย่างนี้ไป เสร็จแล้ว staff path ครับ เรามาต่อ staff path กัน staff path ผมไปเล่นอะไรบางอย่างมา ผมรู้สึกผมชอบใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลดขนาดก่อน สักสี่นะครับผม แล้วก็กด ฮึบ ฮึบ เอาติดอ่ะ โถเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่ อ้าว เฮ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษ อ่า ปึ๊บก็ให้ เสร็จแล้วพาด ขึ้น ขึ้นดิครับ ไม่ได้เนอะ ติดกรงเขาอีก อ่ะ ต้องสูงกว่านี้นิดนึงนะผม ไม่ได้ดิ หัวทิ่มนะ ลงมาเร็วๆนี่หัวทิ่มเลยง่ายๆนะผม เป็นไงเงินที่หายไป เดี๋ยวก็กลับมา เงินหายไปแปลว่าเงินจะกลับมาทุกคน ทุกอย่างคือการลงทุน เฮ้ย โอ้โห นี่ ผมอยากได้อย่างนี้ทุกคน โอเค มันก็จะมาตรงทางนี้พอดีนะผม เจอกับต้นไม้ เจอกับอะไรพอดี แล้วคนดูก็จะ คนอื่นก็จะงงว่า อ้าว นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปักลง แน่ เรียบร้อย มี staff path ทางเดิน ทางเดินลอยฟ้า น่ารักปะ แต่เป็น staff path นะ คนดูไม่ใช่ ไม่มีของคนนะ เออ เป็นร่มเงา เป็นอะไรได้ด้วยนะผมตรงนี้ สวยงาม เดินไปดูแบบ เอ้า พนักงานทำอะไรกับน้อง ให้อาหารน้องแน่นอน ชัวร์ ประตูไม้บานใหญ่เอาไว้ให้คนดูเข้าได้จริงเหรอ อันนี้นะ อันนี้นะ อันนี้นะใช่ปะ นี่เหรอ แท็ก airlock เหรอ อ๋อ นี่ไง เกตเกต เกตเกตเกต อ่า gate มันเชื่อมต่อกับอันนี้ไม่ได้ครับทุกคน ผมอยากให้มันเชื่อมเลยอะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เอางี้แล้วกัน อ่า ได้ละ แล้วก็ต้องเอาทำ ทำ path ต่อเองใช่ไหม path คนดูนะ ฮึบ เฮ้ย ปกติเราใช้อะไรอยู่วะ อันนี้เหรอ ชิบหายแล้ว เราใช้อะไรวะเมื่อก่อนอะ นี่ปะ ไม่ใช่ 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 ชิบหายแล้วคน ผมใช้ ผมใช้ไอ้นี่อะไรวะ พื้นลายอะไรวะ อันนี้ปะ อ๋อ ถูกแล้วนี่ไง โทษครับ ช่วงนี้เด๋อไปหน่อย ได้แล้วนี่ไง ถ้านี่เป็นคนดูนะ อยากสมัครงานเลย อยากมาเดินให้อาหารสัตว์บนสะพานได้ปะ จนไงไม่เงินทำให้คนมาเที่ยวเดินไม่ได้ อุ้ย อย่างหยาบ สวัสดีซากุระจังด้วยครับ แขกเห็นจะไม่เป็นไรใช่ไม่น่าเป็นไรนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ negative อะมันไม่ใช่แบบพื้นที่ของพนักงานนะครับ ผมว่าน่าจะทำงานได้อยู่นะ โอเค ต่อไปครับผม หย่อนน้องฮะ โอเค โอเค ถือว่าเป็นกรงแล้วนะผมสามารถหย่อนได้แล้ว มา ไอ้สองตัว เสร็จแล้วทำกระโจมเล็กๆเขาก่อน ผมไปเรียนรู้วิธีการสร้างกระโจมแบบใหม่มา ผมบอกเลยว่ามันจะดูปุ๊กปิ๊กมากนะผม ครั้งครั้งคนเราเนี่ยการทำกระโจมก็ไม่จำเป็นต้องทำขนาดใหญ่ๆนะเว้ย เราทำแค่แบบขนาดปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ารักน่ารักก็พอแล้วนะครับ อย่างเช่น เราจะเอากระโจมแถวๆนี้ละกันนะครับ หมับก็ให้หนึ่งดอก แล้วก็ได้เป็นหัวหัวโล้นมาหนึ่งลูกนะผม อ่า หัวโล้นนี่แหละผมบอกเลยของดีมาก เราก็จะทำการขุดนะครับ ขุดเข้าไปแบบว่าใช้ขนาดสองก็พอนะครับผม เนี่ยเราก็จะได้ทางเข้าแบบน่ารัก มองไม่เห็นนะมืดชิบหายเลย คือสวนสัตว์มันมืดอะครับผม ผมไม่รู้จะทำไงเหมือนกันอะอาจจะต้องส่องไฟให้น้องเขาหรือเปล่าอืมโทษครับ เนี่ย เราก็จะได้แล้วเห็นปะโอเค แล้วก็อันนี้เอาให้ตกพื้นผิวนะผม ง่ายปะได้แล้วกระโจมน้อง กระตุกไม่ไหวแล้ว กระตุกเหรอ จริงปะเออว่ะกระตุกจริงว่ะ กระตุกเกิดจาก Steam เกิดปัญหา bitrate ครับผม ไม่ใช่ ซี พี ยู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟ พี เอส สามสิบเปอร์เซ็นต์ drop frame rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกพันหกร้อย กระตุกที่อะไรวะ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ Steam กระตุก ตัวอย่างการแก้ไขการดาวน์โหลดสมบูรณ์ ไม่มีอะไรที่ทำงานอยู่เบื้องหลังไม่ใช่เหรอวะ กระตุกอะไรวะ ปิด Garena ปิดไลน์ปิด TeamView เพิ่ม โอเค keyframe ทุกอย่างทำงานปกติแต่กระตุกว่ะทุกคน เดี๋ยวนะครับ สักครู่หนึ่ง ถ้ากระตุกเดี๋ยวบอกผมเป็นระยะระยะนะ จะได้ดูให้ครับผม ผมคนเดียวไหมที่กระตุกกระตุกเหมือนกัน กระตุกทุกคนเลยใช่ไหม ตอนนี้กระตุกแล้ว delay ป่ะครับ สะสม buffer สวัสดีคุณแบล็กด้วยนะครับ stream มากี่ชั่วโมงแล้ว ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ ประมาณ สิบแปด นาทีครับผม เสียไม่กระตุก เกมกระตุก การ์ด capture ใหม่สอง แย่เลยนะ เนี่ยเห็นปะอันนี้ในเกมกระตุกแล้ว สักครู่นะครับ ตัวเกมน่าจะมีปัญหานิดหน่อย ออกเข้าใหม่ก่อน คิดว่าน่าจะเกิดจากการ ความร้อนสะสมป่าวะ กระตุกตอนสร้างโจมให้นอนโหแล้วก็ตุกตอนอยู่ที่แคบๆนะ มึนหัวเลย คุณลุงปัดที่ดีๆนะคะเจ้าของสวนสัตว์ดูขี้งกลองเหนื่อยฟรีโคตรหยาบเพิ่งอ่านเพิ่งอ่านข้อความย้อนกลับ ไม่ครับสักครู่เด้อ ตัว stream โอเค ซี พี ยู ทำงาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำงานผิดปกติอะเนี่ย ใครแอบเอาคอมฉันไปขุดบิตคอยหรือเปล่าฮะมีแฮกเกอร์ตัวไหนมาทำมะเนี่ย โวยวายไปก่อน โอเค Memory Chrome ทำงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Steam อ่ะ ลองใหม่เข้าเกมใหม่นะครับตอนนี้ทรัพยากรเครื่องกลับปกติแล้ว แต่ถ้าไม่ปกตินี่อาจจะต้องมี restream ทิ้งนะจ๊ะขอไว้ก่อน สวัสดีครับสวัสดีคุณโนรัสราด้วยครับ มาภาพกลับมายัง เอ่อทีมงานรบกวนเอาภาพขึ้นด้วยครับกระตุกว่ะ เห็นปะ เห็นนี่เลยเห็นตั้งแต่นี่เลยนกกระจอกเทศวิ่งมาเลย ไอ้ย่า อัวตุกตะกะหน้าเข้าเกมเลยแล้วเนี่ย อ่ะก็ไม่ตุกนี่หว่า โอ้โหตุกสัมผัสได้ อยู่ๆก็กระตุกว่ะ มาแล้วแต่กระตุกมากใช่ผมเห็นอยู่ผมดูภาพอยู่ไงกระตุกมากเลย อืม เอางี้ดีกว่า รีคอม เดี๋ยวผมรีคอมเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วกันทุกคนผมขอรีคอมแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้น